นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวยๆทักทายยามเช้านะครับเมื่อกี้ก็ได้เปิดเพลงให้ฟังสวัสดีครับผมนะครับเพื่อเป็นการเรียก
สวัสดีค่ะ ไม่รับแล้ว
แขกนะครับกลัวน้องจะหลับวันนี้เข้ามาเรียน41คนนะครับห้องเรามีกี่คนลูก
50 ครับ 50ครับ
50
50
คนค่ะ
ยังมีบางคนยังไม่เข้ามานะครับไม่เป็นไรนะครับ นะครับเดี๋ยวก่อนเข้าเนื้อหาเลย จะมีเนื้อหานะครับคลิปวิดีโอการ นะครับ การเขียนโปรแกรม Scratch นะครับวันนี้จะเป็นงานชิ้นที่2แล้วนะครับ นักเรียนต้องตั้งใจดูนะครับ แล้วก็ทำงานชิ้นนี้ส่งครูด้วย นะครับ
คือระหว่างดูคลิปผมทำตามได้ไหมอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ได้ครับถ้าน้องทำทันนะครับ
เยี่ยม เกมมันอยู่
สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนการ ใช้งานบล็อกที่ใช้ในการรับค่าและก็แสดงผลนะครับในโปรแกรม Scratch นะครับ ก่อนอื่นเลยมาดูบล็อกแต่ละบล็อกก่อนนะครับว่าแต่ละบล็อกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนและใช้ทำอะไรนะครับ บล็อกแรกที่จะใช้ในการแสดงผลนะครับก็คือบล็อกที่ชื่อว่า say นะครับซึ่งไอ say เนี่ยมันมีอยู่2ตัวนะครับก็คือ say hello for 2 second ก็คือให้แสดงข้อความ โดยที่สามารถกำหนด เวลาในการแสดงข้อความนั้นได้นะครับ และอีกบล็อกหนึ่งก็คือ say hello โดยที่ไม่สามารถกำหนด เวลาในการแสดงผล ได้นะครับ สองบล็อกนี้ต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งบล็อกที่ไม่มีเวลาในการแสดงผลก็จะทำให้การแสดงผลเป็นไปตามโปรแกรมที่วางไว้นะครับอาจจะเร็วหน่อยนะครับแต่ถ้าเราอยากให้ข้อความค้างไว้ในตัวโปรแกรมนานๆก็จะใช้บล็อก say hello for 2 วินาทีนะครับสามารถปรับเวลาได้นะครับ ส่วนบล็อกต่อมาเป็นบล็อกที่ใช้ในการ รับค่านะครับซึ่งบล็อกที่ใช้ในการรับค่าในโปรแกรม Scratch ก็จะมีบล็อกที่ชื่อว่า ask นะครับบล็อกตัวนี้จะทำหน้าที่ในการ ให้ผู้ใช้กรอกข้อมูลผ่านทางคีย์บอร์ดได้นะครับโดย ภายในบล็อก ask นะครับสามารถพิมพ์ข้อความที่ต้องการให้แสดงผล เมื่อให้กรอกข้อมูลได้นะครับเหมือนคำสั่ง ที่ใช้ในการให้กรอกข้อมูลนั้นๆนะครับได้นะครับตัวนี้ อีกบล็อกหนึ่งนะครับใช้คู่กับบล็อก ask ก็คือชื่อว่าบล็อก answer นะครับบล็อก answer เนี่ยจะทำหน้าที่ในการเก็บค่าที่ได้จากการกรอกข้อมูลมานะครับของบล็อก ask นะครับแต่เนื่องจากว่าบล็อก ask นะครับจะมีบล็อกเดียว ซึ่งการเก็บค่าหลาย ๆ ค่านะครับก็ใช้บล็อก ask บล็อกเดียวนี่แหละนะครับและ จะทำการเก็บค่าลงไปในบล็อกที่ชื่อว่า answer บล็อกเดียว เพราะฉะนั้นการรับค่าหลาย ๆ ค่าเนี่ยถ้าเราใช้เฉพาะ 2 บล็อกนี้ นะครับจะทำให้ค่าที่ได้เนี่ยซ้ำ นะครับลงไปทับค่าเดิม ซึ่งค่าเดิมก็จะหายไปนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องใช้เอามาช่วยในการพักค่า หรือเก็บค่าที่เราต้องการไว้นะครับ เราจะต้องใช้บล็อก บล็อกหนึ่งนะครับ ชื่อว่า บล็อกในกลุ่มของ variable นะครับ ซึ่งบล็อกในกลุ่มของ variable นะครับ ก็คือบล็อกที่ใช้ในการสร้างตัวแปร นะครับ โดยบล็อกในกลุ่มนี้เนี่ยเราสามารถสร้างตัวแปรชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะ มาสอนประยุกต์ใช้กับการบวกเลข 2 ตัวก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะสร้างบล็อก ที่เป็น variable นะครับ ที่เป็นตัวแปรเนี่ย ตั้งชื่อว่า num1 นะครับตัวเลขตัวที่ 1 เพราะว่าผมจะทำการบวกเลข 2 ตัวนะครับ แล้วก็ในการสร้าง variable ขึ้นมาทุกครั้งก็จะมีการติ๊กถูกตรงนี้ ซึ่งการติ๊กถูกนี้หมายถึงยังไง หมายถึงว่าให้ ข้อมูลของบล็อกแสดงอยู่ที่ ภายใน ไอตัวโปรแกรมของเรานะครับ หรือหน้าจอของ Scratch เรา แต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็เอาออกนะครับ ส่วนผมจะสร้างตัวแปร ชื่ออีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า num2 นะครับ เพื่อเก็บตัวแปรตัวที่2นะครับ ทีนี้เราเริ่มมา ทำโปรแกรมบวกเลขกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเอาบล็อก ออกก่อนนะครับ บล็อกแรกที่เราจะใช้ในการสร้างโปรแกรมบวกเลขนะครับ ก็มีชื่อว่าบล็อก ก็คือ when แล้วก็มีรูปธงเขียวแล้วก็คลิกนะครับบล็อกนี้จะทำการ สั่งให้โปรแกรมเราเริ่มต้นเมื่อมีเหตุการณ์ก็คือการคลิกธงเขียวนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะให้มีข้อความบอกว่าให้ผู้ใช้ทำอะไรนะครับ เราก็จะใช้บล็อกที่ชื่อว่า say hello นะครับ เพื่อแสดงข้อความออกทางหน้าจอว่า มาบวกเลขกันเถอะ นะครับ แล้วก็ตั้งให้มันแสดงไว้ประมาณ 3 วินาทีนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการรับค่า นะครับผ่านทางคีย์บอร์ดก็จะใช้บล็อกที่ชื่อว่า ask แล้วก็พิมพ์ข้อความที่จะแสดงว่า กรุณาป้อน ตัวเลข ตัว ที่ 1นะครับ นะครับหลังจากที่เรา ใช้บล็อก ask เสร็จแล้วนะครับ เมื่อผู้ใช้ป้อนตัวเลขเข้ามานะครับ มันจะถูกเก็บไว้ที่บล็อก answer นะครับ แต่เนื่องจากว่าเราต้องการรับค่าตัวต่อไป นะครับ ข้อมูลใน answer ก็จะถูกทับกับตัวเลขตัวที่ 2 เพราะฉะนั้น ในตอนนี้เราจะต้องเอาค่าที่ได้ใน answer เนี่ย ไปพักไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า num1 นะครับ โดยใช้บล็อกในกลุ่มของ variable นะครับ ชื่อว่าบล็อกชื่อว่า set นะครับ set ตัวนี้เราก็เลือกชื่อตัวแปรที่เราวางไว้ก็คือ num1 และเอาบล็อก answer ยัดเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็คือ การเอาข้อมูลจาก answer เก็บไว้ในตัวแปรที่เราต้องการนะครับ ต่อมา เราก็จะใช้บล็อกที่ชื่อว่า ask อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อรับตัวแปรตัวที่ 2 รับค่าตัวที่ 2 นะครับ ก็คือ กรุณาป้อน ตัวเลข ตัวที่ 2 นะครับ จากนั้นก็จะใช้บล็อกที่ชื่อว่า set เหมือนเดิมนะครับ และเก็บค่าไว้ใน num2 นะครับ เอาค่าที่ได้ใน answer ของตัวที่2เนี่ยมาใส่ นะครับ ไว้ใน num2 นะครับ หลังจากนั้นผลลัพธ์ที่จะแสดงออกทางหน้าจอ นะครับ ก็จะใช้ บล็อกที่ชื่อว่า say เหมือนเดิมนะครับ
เรียนอยู่
ก็คือ say hello นี่แหละนะครับ เพื่อให้ข้อความแสดงออกทางหน้าจอ ซึ่ง นะครับ เราจะใช้ผลลัพธ์แสดงผลลัพธ์ว่าผลบวกของตัวเลข 2 ตัวคืออะไรนะครับ เนื่องจากว่า say hello มี ช่องช่องเดียวให้ใส่ข้อความได้อันเดียว เพราะฉะนั้นผมจะใช้บล็อก ที่ชื่อว่า join นะครับ เป็นตัวเชื่อม ข้อความกับค่าที่ต้องการนะครับ ตรงนี้เราเขียนว่า ผลลัพธ์ ของการบวก คือ เป็นข้อความ หลังจากนั้นเราก็เอาบล็อกที่ทำการบวกก็คือบล็อกที่อยู่ในกลุ่มของ operator นี่แหละครับ ก็จะเป็นบล็อก การบวก นะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็จะทำการบวก เลข 2 ตัวนะครับ ซึ่งมันอยู่ในตัวแปรที่ชื่อว่า num1 และตัวแปรที่ชื่อว่า num2 นะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ เราก็จะ ทำการ ทดลองโปรแกรมนะครับว่า โปรแกรมของเราเนี่ยทำงานถูกต้องตามที่ต้องการ หรือยังนะครับ โดยการคลิกปุ่มเขียว นะครับจะเห็นได้ว่า ข้อความที่ออกมาก็จะเป็นไปตามที่เราวางไว้ก็คือมาบวกเลขกันเถอะแล้วก็ ตัวต่อไปก็คือกรุณาป้อนตัวเลขตัวที่1นะครับ ก็ป้อนเข้าไปนะครับ สมมติว่าผมป้อนเป็น10นะครับตัวเลขจะค่อนข้างเล็กหน่อยนะครับในช่องเนี้ย พอป้อนเป็น10นะครับเราก็กด enter ไอตัวข้อความ ก็จะขึ้นมาว่ากรุณาป้อนตัวเลขตัวที่2นะครับเราก็ พิมพ์ตัวเลขตัวที่2ไปสมมติว่าผมพิมพ์เป็น7นะครับแล้วกด enter มันก็จะขึ้นว่าผลลัพธ์ของการบวกคือ17นะครับ ก็แสดงว่าการเอาตัวเลข2ตัวนี้มาบวกกันก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
เป็นไงครับ
ผมยังไม่ทันถ่ายที่
ได้ดู เอาดูคลิปวิดีโอไม่ถ่ายที่เหรอโอ้ยน่าสงสารจังเลย
ค่ะยังไม่ทันถ่ายเลย
ครูอัดวิดีโอไว้แล้วครับเดี๋ยวน้องไปดูวิดีโอย้อนหลังได้เลยเดี๋ยวขวัญจะแชร์ลิงก์ไปให้นะครับ ใน YouTube อ่ะเป็นไงทำได้ไหมงานชิ้นที่2แล้วนะครับ
ทำได้ค่ะ
ง่ายๆก
ชิ้นที่1ส่งหูรือยัง
เหนื่อยยังค่ะ
ให้ทำ
ยังเหรอ
ให้ทำเกมบวกเลขเหรอครู
ส่งเมื่อไหร่ครับชิ้นที่2อ่ะนักเรียนอย่าสะสมงานนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นดินพอกหางหมูนะทำเสร็จชิ้นหนึ่งส่งเลยนะครับที่แล้วนี่ชิ้นที่2แล้วนะครับอ่ะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวขวัญจะให้ดูโปรแกรม Scratch ที่ขวัญเขียนนะครับ นะครับ เดี๋ยว
โปรแกรม Scratch
ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทำไมมัน โอเค นะครับ น้องก้าว
โปรแกรม Scratch
กูที่กูเซฟเยอะมากเลย
ใช่ครับงานที่หวันทำนะครับเยอะมากเลย อ่ะ
ครูผมทำได้แต่ผม save ไม่เป็นนะครู
จริงเหรออ๋อถ้า save นะครับ
ใช่ครับ
นักเรียนกดที่ไฟล์เนี่ยครับ
ผม save เป็นครับ
ไหนคะกดตรงไหน
นักเรียนพอทำงานเสร็จนะครับนี่ต้อง save งานด้วยนะไม่งั้นงานที่น้องทำนะครับ ไม่ได้ save ก็มันก็จะสูญเปล่านะครับมันก็จะเหนื่อยเปล่านะครับ
ครูครับ
นี่ครับ
ผม
save แล้วส่งให้ครู
กดอันที่สอง
save
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะเซฟ
แล้วเวลาส่งงานเนี่ยถ่ายแค่คลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ ที่ถ่ายขอให้ถ่ายเห็นตัวโค้ดนี้ด้วยนะ
ได้ครับ
นี่ครับ
ได้ค่ะ
โอเคนะครับ ดูโปรแกรมที่หวันเขียนนะครับมันก็จะคล้ายๆกับตัวคลิปวิดีโอที่หวันให้น้องดูนะครับ มาบวกเลขกันเถอะ นะครับตัวนี้มันยังเป็นค่านะครับตัวเลขที่หวันใส่ครั้งก่อนนะครับนำหนึ่งนำสองก็คือตัวแปรนะครับที่เก็บค่าตัวเลขที่เราป้อนนะครับ
กรุณาป้อน
จำนวนที่หนึ่งกับจำนวนที่สองนะครับหวันจะป้อน100นะครับ นะครับตัวเลขชุดมันโปรแกรมก็จะถามนะครับกรุณาป้อนตัวเลขชุดที่สองขวดก็ใส่ก็200แล้วกันนะครับ ก็กด enter นะครับ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ300นะครับเมื่อกี้มันแสดงน้อยไปนะครับเพียงแค่3วินาทีนะครับนักเรียนอาจจะมองไม่ทัน นะครับ เดี๋ยวมันจะปรับ นะครับปรับลงมา ปรับเวลาเพิ่มนิดนึงนะครับในส่วนนี้ อ๋อ2วิเองนะครับมันอาจจะน้อยไปนะครับมันจะเพิ่มเป็น6นะครับ นี่คือโค้ดในการเขียนโปรแกรมนะครับ นะครับเวลาเซฟนะครับ กดที่เมนูคำสั่งไฟล์นะครับแล้วเลือกเซฟได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เรียนลืมเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับตรง นะครับ title นะครับตรงส่วน
งั้นชิ้นที่หนึ่งคืออะไรอ่ะชื่ออะ
ชิ้นที่หนึ่งก็คือการ บวกเลขแต่ว่าจะเป็นการใส่จำนวนตัวเลข2จำนวนแล้วก็ให้พิมพ์คำตอบที่ถูกต้อง
ค่ะ
จำได้ไหมจำไม่ได้แล้ว
จำได้ค่ะ
ได้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะให้ดู นะครับดูงานชิ้นที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวน้องๆจำได้แล้วก็ไม่ต้องนะครับ ดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ มันจะมีงานชิ้นนี้คล้ายๆกันนะครับ นี่คืองานที่ผมเขียนเองนะครับ นี่ครับบวกเลข ชิ้นนี้ก็มันก็คล้ายๆกันนะครับกับงานเมื่อกี้ นี่ครับมาบวกเลขกันเถอะ นะครับกำลังป้อนตัวเลขชุดที่หนึ่งผมป้อนทั้ง200นะครับ โปรแกรมก็จะถามว่ากรุณาป้อนตัวเลขชุดที่2ไปเลยผมใส่300ครับ คำตอบก็คือ500นะครับก็คือเอาจำนวนตัวเลขนะครับที่ป้อน นะครับ เดี๋ยวมาอธิบายกัน นะครับ เริ่มต้นนะครับการเขียนโปรแกรม Scratch นะครับ ถ้าน้องมี คอมพิวเตอร์นะครับมีโน้ตบุ๊กมีแท็บเล็ตมี PC นะครับ ถ้าน้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ น้องก็สามารถที่เข้าไปโหลดนะครับไปโหลดโปรแกรม Scratch นะครับ มาใช้งานได้เลยนะครับ ออนไลน์ครับ ก็พิมพ์คำว่า Scratch นะครับ สาธิตให้ดูใหม่รอบหนึ่ง เข้า Google นะครับ พิมพ์คำว่า Scratch นะครับ แล้วให้ Google ค้นหานะครับ ข้อความ keyword ที่เกี่ยวกับ Scratch นะครับ ก็จะเจอคำแรกเลย นะครับ ลิงก์นี้นะครับ Scratch Imagine Program Share นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ นะครับ จากนั้นนะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้านี้เนี่ยก็กดคำว่าสร้างนะครับ นะครับ ส่วนใครอยากจะเปลี่ยนภาษานะครับ ก็กดที่รูปโลกนะครับ ของใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษ ต้องการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็กดตรงนี้เลยครับ นะครับ แล้วก็พอทำงานเสร็จแล้วนะครับ ไปที่เมนูคำสั่งไฟล์นะครับ เลือกคำว่า save now นะครับ save นะครับ เลือกคำว่า save now นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก
ผมเซฟไว้แล้วครู
ครับ โอเคครับ ส่วนตรงนี้นะครับ นักเรียนเปลี่ยนชื่อด้วยนะครับ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ตั้งชื่องานด้วยมาบวกเลขกันเถอะ นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ต้องไป นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ จุดเริ่มต้น นะครับ เริ่มต้นอะไรครับ ต้องเอาธงมาใช่ไหม ใช่ไหมครับเอาธงมานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ เพราะเราโปรแกรมตัวนี้มันจะมีการ ป้อนจำนวนตัวเลข2จำนวนนะครับ โดยตัวเลขที่ป้อนจำนวนที่1เนี่ยนะครับ มันจะไปเก็บในตัวแปรที่ชื่อว่านำหนึ่ง นะครับเราจะตั้งชื่อตัวแปรนะครับ ตัวเลขที่เราป้อน ตัวที่1นะครับ ให้มันไปเก็บค่าใน ตัวแปรที่ชื่อว่านำหนึ่ง พอเราป้อนตัวเลขชุดที่2นะครับ ให้โปรแกรมเนี่ยนำจำนวนตัวเลขชุดที่2เนี่ยไปเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่านำสอง อันนี้งงไหม ไม่งงนะ ฉะนั้น อันดับแรกเลยนะครับ ป้องกันการหลงลืม นักเรียนต้องมาสร้างตัวแปรก่อนนะครับ มากดที่ variable นะครับ แล้วก็กด make variable นะครับ เป็นการสร้างตัวแปรนะครับเราก็สร้างตัวแปรนะครับ นำหนึ่งนะครับ โอเคครับ สร้างตัวแปรก่อนครับนำหนึ่ง นะครับ มันมี หน้าตัวนึงเดี๋ยวลบแป๊บนึงครับ โอเคครับ ถ้าต้องการให้มันแสดงนะครับก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ ถ้าไม่ให้มันโชว์นะครับก็กดเครื่องหมายถูกออก เห็นไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาสร้างตัวแปรตัวที่2ด้วยนะครับ เราก็ไปกดคำว่า make available นะครับแล้ว พิมพ์คำว่านำสอง นะครับกดโอเคครับ นะครับ โอเคครับ ให้มันโชว์นะครับ นะครับโชว์น้ำหนึ่งนะครับ มันทับกันอยู่นะครับเนี่ยนะครับมันทับกันอยู่นะเมื่อกี้นะครับก็เลยไม่เห็นนะครับ ต้องการเอาออกก็เอาถูกออกนะครับ จากนั้นอะไรต่อครับ อะไรแล้วไปคำไหนครับ say ใช่ไหม นะครับพูดนะครับ ก็พิมพ์คำว่ามาบวกเลขกันเถอะ ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหมครับ แล้วก็ ให้ใส่ค่าตัวแปรใช่ไหมครับให้เก็บค่า นะครับ นะครับแล้วก็มา ask นะครับถาม นะครับ ask ก็คือการให้ ใส่ค่าตัวเลขนะครับ ใช่ไหม ครับ ก็ ask ก็คือพูดใช่ไหมครับ ก็ บอกว่า กรุณาหรือว่าใส่ตัวเลขก็ได้ครับเอาสั้นๆ ใส่ ตัวเลขนะครับ ชุดที่หนึ่ง จำนวนที่หนึ่งผมก็ได้ครับใส่ตัวเลข จำนวน ที่หนึ่ง โอเคนะครับ ต่อไปอะไรต่อครับ อะไรต่อครับมาดูครับ นะครับต่อไปก็ไปเซตนะครับตั้งค่าตัวแปรนะครับ set variable นะครับ เดี๋ยวขอขยายใหญ่นิดนึงครับนี่จะได้เห็นชัดๆนะครับ นะครับโอเคไหม นะครับ จากนั้นนะครับ เซตตัวแปรนะครับที่เราตั้งค่าไว้นะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเกิดว่าใส่ตัวเลขชุดที่หนึ่งนะครับให้เก็บในตัวแปรนำหนึ่งนะครับ แล้วก็ answer ใช่ไหม นะครับ ตัว answer คือคำตอบใช่ไหมครับ ก็คือพอใส่ตัวเลขนะครับ ตัวเลขนั้นนะครับ จะเก็บไว้ในนำหนึ่งนะครับ โดยเราจะให้มันเป็นตัว answer คือคำตอบนี้นะครับ โอเคนะครับ พอได้ไหมเอ่ย ต่อไปไงต่อครับ ก็ไปที่ นะครับ โค้ดนะครับ ตัวนี้ครับลุกนะครับ แล้วก็เอามาต่อครับ ทำเหมือนเดิมครับ ก็คือ นะครับ ไม่ใช่ครับตัวนี้น่าจะเป็นการ ให้ถามนะครับ นี้ก็ ใส่ตัวเลข
ชุดที่สอง
ถูกต้องตัวเลข จำนวนที่สองก็ได้ครับหรือตัวที่สองก็ได้อะตัวที่สองถ้าตัวที่สองตรงนี้เราก็ไปเปลี่ยนด้วยนะครับ ให้เหมือนกัน เป็นตัวที่หนึ่ง เอาภาษาพูดเลยนะครับ ตัวเลข ตัวที่หนึ่ง เป็นตัวที่สองนะครับ โอเคครับ จากนั้นอะไรต่อครับ ก็ไปเอา นะครับ
เอส
variable นะครับ ในการเซตค่าตัวแปรนะครับเซต
นำสอง
เพื่อเราใส่ตัวเลขชุดที่สองหรือตัวเลขตัวที่สอง เราต้องตั้งค่าตัวนี้เป็นนำสองด้วยนะครับ แล้วเอา answer นะครับคำตอบมาใส่ช่องนี้นะครับ จากนั้นอะไรต่อครับ ไปที่ ไหนครับ ไปที่จอยไหม นะครับ ขอดูนิดนึงครับ โอเคครับ จอยอยู่ในโค้ดเขียนว่าลุกนะครับ จอย แป๊บนึงนะครับ C ไหม เอา C นะครับ พูดนะครับ ตรงนี้ก็ ใส่ว่า ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผลลัพธ์ คือ นี่ครับ อ๋อไม่ใช่ครับเอาจอยมาก่อนครับ ผลลัพธ์คือ จากนี้ก็เอาตัว operator นะครับ มาใส่นะครับก็คือผลลัพธ์ก็คือต้องเอาจำนวนนำ1กับนำ2มาบวกกันนะครับ ที่ตัวแปรครับ2ครับ วันนี้ให้หยุดรอนานนิดนึงนะครับสัก6 วิ ขอลองมา ทดสอบโปรแกรมดูนะครับ เราจะใส่100นะครับ ใส่ตัวเลขตัวที่2อ่ะ200ครับ รับคือ300โอเคถูกต้องครับ
อ๋อ
ส่วนใครอยากเปลี่ยน background นะครับก็ เอาเลยครับ background เปลี่ยนแมว sprite ก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นคนนะครับก็ได้ครับ ตอนนี้ไม่ได้ครับคนนี้เราต้องเขียนโค้ดก่อนนะครับ เราต้องทำแต่ที่แรกนะครับตอนนี้ โอเคไหม ได้ไหมเอ่ยนะครับตอนนี้ก็ ใส่ตัวเลขตัวที่1ก่อนขอแก้นิดนึง ตัวที่1ใส่ตัวเลขตัวที่2สั้นๆ ได้ไหมครับ300ครับ ครับก่อนใส่ตัวเลขนะครับ นำ1 300นำ2 400มาบวกกันก็ได้700ถูกต้องครับ โอเคเป็นไงครับ ได้ไหมงานชิ้นที่2
ทำได้ครับ
ได้นะโอเคใคร ที่อยากจะนะครับ จดโค้ดนะครับนี้ไว้นะครับแคปหน้าจอไว้ถ่ายรูปไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็ไปเขียนตามนี้นะครับแล้วก็มาส่งก่อนด้วย นะครับ ให้เวลา1 สัปดาห์นะครับ นี่2 ชิ้นแล้วนะครับ2 ชิ้นก็เก็บคะแนนไปแล้วนะครับ20 คะแนนแล้ว นะครับ โอเค ทำได้ไหมเอ่ย ได้นะครับเมื่อกี้ก่อนให้ดูคลิปวิดีโอนะครับใน YouTube แล้วก็ให้ดูที่ขวัญเขียนเสร็จแล้วแล้วขวัญก็ทำให้ดูด้วยนะครับกระบวนการทุกอย่างทำให้ดูหมดแล้วนะครับนักเรียนก็ ไปทำได้เลย นะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็แค่นี้นะครับเดี๋ยวน้องเรียนต่อวิชาต่อไปอีกนะครับ โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ